หลายครับไม่ได้สาสามปีหรอก
หญ้าคือปลาหลาย
ทั้งหญ้าทั้งปลา
พี่น้องครับใกล้บกแล้วครับโอ้คือว่าปลาคือว่าไข่ได้อพี่น้อง พี่น้องโอ้ตัวนี้ครับไปแล้วครับดูดาดูดาดูดาฮึบเรียบร้อย โอ้ยเป็นไงปลาคอตัวนี้คือแลนไปแลนมาอยู่ที่นี่ตัวนึงนั่นปลาสลิดไงบึ๊บเรียบร้อยออกหางมาแล้วโอ้ยเสียงหางฟาดทำตีดักเป้เลยว่าหันนี่โอ้โหปลาไหลครับพี่น้องได้บ่ได้บ่โอ้ตีต้มเอาแล้ว
ตัวนี้ไป
โอ้ปลาตัวนี้บุรุษสองโลเลยเนาะตัวนี้เนาะ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าเช้าครับพี่น้อง สวัสดีครับมื่อนี้มาซอยเพิ่นครับเพิ่นสิทำบุญเฮียน ของอันอาและพี่ของของพี่น้องแล้วมื่อนี้เลยว่าสิมาสู่เบิ่งเพิ่นซาเพิ่นหรือเพิ่นว่าคากันว่าเอาซาหน่อยนี่
หลายครับไม่ได้สาสามปีหรอก
หญ้าคือปลาหลาย
ทั้งหญ้าทั้งปลา
มื่อนี้ว่าต้องห่วงครับเอามือเอกมาหันหน้ามาทางคุณหาได้เมียน้ำเขา
เฮ้ย
เออ
พระเอกพระเอก
เอานางเอกมากกว่าขนาด
นางเอกไว้ทางไหนนางเอกอะ
เอาเราลุ้นกันครับพี่น้อง เพิ่นว่าเจ้ารถสูงครับลากหญ้าขึ้นก้อนพะนะ
อืม
แล้วนี่ว่าที่สูบขาครับมีแต่พระเอกได้พี่น้องมีแต่คนโสดครับในสาเนี่ย
มีแตานุ่มโสดแม่นบ่
แต่นุ่มโสด
สวัสดีจ้ามันต้องอิสานบ้านน้อยจ้า ปาดผู้ปาดกัน
แห้งดีเด้อธรรมดาเด้อ บ้าวเฉิดนี่ล่ะเศร้าซา
มื้อนี้ก็สิ
บัดซา
ก็สิบ่ได้เฮ็ดหยังดอกคือเพราะว่าทีมงานหลายคักพี่น้อง รอลุ้นน้ำกัน
ผมก็นั่งไปหาแล้วเจียเอาหัวมานี่บอกคุณละทีเดียว
ต้องลากหญ้าขึ้นมุ้ยปลาไหลที่เอา ถ้ามีปลาไหลไม่เอามีปลาไหลตีในนี่
มันมีตรงนี้
เออเห็นว่าอย่างเลยมันจะมีอยู่ด้วยเนาะ เออหาปลาไหลลีอยู่ในอัน พี่น้องเอารถไถลากขึ้นมาโอ้สำบายครับพี่น้องมา เอาเอาน้ำบกมีแต่ปลาล้วนๆมาเนี่ยเอาหญ้าขึ้น คุณอบตแข่งขันดีได้อพี่น้อง ห่วยมันยังงี้เลื่อนก็คุบบับอยู่ ปลาไหลตี
แย่เชื่อ
พี่โอ้โหเขาเป็นพ่อปลาไหล พี่น้องซอยกันครับสามัคคีคือพลังคนวัด
ว่าหาหมดสนทั้งในยุ่งมัดมัดใช่กูมันหามันปีนเนี่ยมันต้องปีน
อันเอาขานหน่อยเอาม่านไข่นอกไปรุ่นเนาะ ขาดซักปีนขึ้น
เขาปีนลงปีนหงายมึงนะเขาปีนไปไล่ปีนไหม รอบมึงวะ
เอาอ่ะที่ปีนซอยมา
ฮะเขาปีนไปเลยมี
แมนให้หักตากแดดเลย
หงายแดดหงายท้อง
เออ นั่น
ไม่ได้เลย
ครับ
เอาหญ้าขึ้นกอสุดท้ายแล้วจ้ะ โอ้ยายอำคือแข็งแรงจ้ะ
ต้องห่วงก็ไม่เอาแข็งแรง
เมียใส่บักลั่นเนี่ยครับมันในเมียน้ำมู
<laughs>
เอาขึ้นด้วยสองคน
ผู้บ่าวโสดเด้อจ้ะนี่สองสองคน อันเสียสีน้ำเงินนั่นบ่โสดดอกน้ำแม่ยายต่อสิว่า
มัดละสามละ
มา คอบืนขึ้นมาแล้วมาเอาเด้อ เอา มาเอามาเอาปลาสองโตพุ่นอยู่ในน้ำก็มี สองโตเลย
พี่น้องครับใกล้บกแล้วครับโอ้คือว่าปลาคือว่าไข่ได้อพี่น้องเห็นตัวแล้วครับว่าต่ำกว่าสิบโลขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ฟอดบุบับบุบับอยู่เพื่อตัวใหญ่ได้ไงสง
นี่
แมน ถ้าปลาดูบ่ค่อยเห็นได้ไงสง ทีมงานครับพี่น้อง
รู้ว่ามันขึ้นพุละย่ำน้ำแห้งแล้ว
น้ำหมดทุนว่ามันนวดแล้วจะฟู่กาฟ้าขึ้นบ่
เรือมันไม่เป็น
อ่าถือว่าปลาคอถือว่าตัวใหญ่ครับพี่น้อง
เดินข้าม
เอ้ยบุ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 ยขึ้นเลย คุณบอดนะคุณพี่น้องเลย ครับ โอ้ตาเหลียวมองมองอยู่พี่ แหมหน่วยตาปลาลูแก้วครับ อ่าทอดสักครู่รอดสักเข้าครับพี่น้องไก่บกแล้วครับ คนน่ะปลาโอ้พูดพูดพูดพี่น้องพูดพูดพูด แหม อ่าให้ได้หลายๆในเด้อครับก็ได้ใส่บุญใส่การใส่งานครับพี่น้องพูด พี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วฮะ รอลุ้นกันครับน้ำบกยังน้อยลุยครับ นี่พี่น้องเอ้ยตัวนี้ครับไปแล้วครับดูดาดูดาดูดาไปแล้วคุณ โอ้ตัวไงครับพี่น้อง อ่า อดใจบ่ไหวครับลงหลอดทางนั้นพี่น้อง น้ำกำลังบกครับกำลังไหลมาโฮมกันปวดออกยังน้อยกัน พูดตัวนี้นะโอ้พูดดูดาดูดาไปแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ากำลังไหลโฮมกันพี่น้อง เราพี่น้องบ่ได้สักตัวได้เตะ
บ่คือบ่คือบัก
โอ้ยเอาเอามือแม่หยูมาลอดบ่ต้องเอาพิงพูดแบบนี้ครับพี่น้องเน้นๆครับเอา
ประมาณ
เอามือเลยเอาปะตัว เอาหลุดซอยกันครับพี่น้องปลาดุกปลาคอครับพี่น้องตัวใหญ่ครับมากๆครับพี่น้องเน้นๆครับคูณคูณคูณ คูณเอาเอาใส่บ่เอาเอาลอดดากพี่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 มาพี่แล้วพี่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  ผมเอาอยู่พี่ เอาแล้วรวยรวยรวย
โอ้ยได้บ่ได้
โอ้ย คุณโอ้ ยกโชคกันนะ โอ้ย ไปแล้วพี่น้อง โอ้ยปลาไหม ปลาคอได้น่ะ ปลาคอได้โว้ยปุ๊บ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 รวย อ้าวพี่น้องกำลังบกกำลังบกครับใจเย็นครับพี่น้อง เอา ผลแลมโบ กระตัวเงี้ยงามครับพี่น้องค่อยๆจับบึ๊บรวยโอ้โห มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เออปุ๊บเออเมียมพูดพูดไปแล้ว รวย บ่ท่านไปแล้วไปแล้ว เออพี่พี่ตัวนึงนี่นี่นี่เขามองอยู่นี่ นี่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  เอา เอา บวบ
ไปแล้ว
ไปใส่ละพูดรอดครับขาไปพูดละพูดตายนาแล้วพูด ไป
คุณนำมาก่อน
เอา เขาไปอ่านหัวกะโหลกวะ ได้วะได้วะ บักยังไงเด้อ คนว้าวเอากระตัวเงียบงามครับ เอาห้วยหลายอยู่เด้ออบตละ
กูกูทำมาดิ
<laughs> ไหลว่าเกียร อบตว่าท่านไหนจักตัวอยู่พุ่นนะโอ้ยมันขี่ไล่คักเนาะแล่นสวนกันหายก็รถไม่ยังว่าบ่ได้อยู่ นี่เด้นี่เด้นี่เด้ปลาตัวนั้น พูดพูดพูดเพื่อ
กินเลยดิ
อ้าวอดใจไว้เราเห็นปลาหลายปะนี่ ได้พ่อสามตัวไปปลาหลายๆนี่
ไม่อยู่ปลาดุกบ่มีหรอ
โอ้ได้สองตัว โอ้ยมันอยู่ในตัวมีละค่อยๆไปเด้อหาไปเป็นนาเอา
นั่นตัวนึง
ฮึ
ไปแล้วพันพันไปแล้วไปแล้ว
นี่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 
มุนเขาห้ำได้เลย
นี่ อึบ
มึงมึงค้ามือกล่อง
เออ <laughs> ไม่อยากหรอกมันตายนะพุ่นพุ่นไปแล้วพุ่นพุ่นพุ่นบางไงพุ่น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 ฮึบเรียบร้อย อยู่ปะ โอ
แต่ว่ามันอยู่บ่ได้
้ย
มันอยู่บ่ได้หรอกมันใจสิขาดมันกำลังโคทำขาคน
ฮึ เมื่อหันเหม็นหำ
อืม
ฮึ
ใจสิขาดวะ
ปลาไหลปลาไหลเออไอตัวนี้จะสิว่าจังไดเด้อนี่ เอา
เอาเสียบมา
เอา
เลย
เมียน บ่ได้ล่าออกเลยบ่ได้บุ้ยเกือบไม่ได้ล่าอีหลีเนาะนี่
สองโลเลยดอกเนาะตอนนี้
เอ้ยเอาเอาเฮียทางนั้น จกตากันเราทางนั้น แมนเขาก็บกครับโอ้ยปลาไหลครับปลาไหลนี่แต่ผู้จับที่ได้หมดบ่เท่านั้นละ แล้วพุ่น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 เอา ว่าตัวโอ้ ได้บ่นี่ ห่วยอย่าไปป้อมใส่หันเด้อล่ะกัดกลับเด้อนั่น
ทำทำผม
ว้าโอ้โหย
ตัวนี้โลกลัวคนเดียว
เอาโอ้ยพอได้หยอกกันบ่อบต เฮ้ยปลาไหลเอาแม่เอาแม่ โอ้
โอ้โหกันมานี่กลัวอีก
เฮ้ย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 โอ้ยเร็วเบิ่งตาใส่หมอกอกบ่ได้มันซ้ำบาดนี่ เอาลุ้นใส่กันฮึบเรียบร้อย
ขี่รถดักเลย
โอ้ยนี่คือการจับปลาการกุศลครับนี่ มามามา ได้บ่อบต
ตัวนี้โลกลัว
แม่นบ่ อู้พายุตาสางมาพร้อมอู้ไงอีหลีพี่น้อง
เมื่อก็กินต้มสองโลพอดี
ขวดไปเรื่อยๆครับปลาคอเงี้ยมันถึงทางเครื่อง โอ้มาเนี่ยไปหาผู้เดียวเพียหาไปเรื่อยๆ เอา คน อู้ อุ้ยปลาสลิดไง ทำไมลั่น เดี๋ยว ตัดหัวออกนี่ปลาแดดเดียวโลบ่หน่อยบาทด้วยเนี่ย พี่น้อง ตัวว่ามันหมุนต้มปลาน่ะ ฮึบ เรียบร้อยอ่า มันหัวยังโคโลอยู่นี่โอ้ไม่ เด้อเสียงยังไหวแต่หำ โอน ไป มิดซีรีพี่น้องบ้านนี้ มันสิได้เครื่องหรอบ่ เป็นไงปลาคอตัวนี้คือแลไปแลมาอยู่ เอาเอาแม่เพียง มิดซีรีบานนี่
หัวละบาด
เอาเฮ็ดโคโมอยู่นั่น นี่นี่ตัวหนึงร้านปลาสลิดไงบึ๊บเรียบร้อยออกคางมาแล้ว
บ่อยู่
เฮ้ยบึ๊บเรียบร้อยเออ
บ่อยู่
ฮึ เอาปล่อยอุ้มปล่อยส้มขึ้นไปแล้ว
ตัวตาดี
พูนไปแล้วรอดงามขา
จ้างก็บ่เห็น
พูนแหมรอดงามขาไปแล้วหุ่นพูน เออ
นั่นน่ะเห็นว่านั่นน่ะนั่นละ
เออ เออ
บ่สิได้ไหม
แต่ใส่หำมันนี่จี
ตายจ้อย
พูดพูดพูดขึ้นอีกแล้วนั่นพูนพูนพูน
กูสู้มันย่างไปเหยียบหัวมันเดี๋ยว
พูน เอาสั่นตัวมันจะขึ้นมาเรื่อยๆตัวปลาคอ เอาตัวนี้ก็ตายหนาอีกแล้วรอดงามขา
ไปทางไหนล่ะ
อ้าวกูละนายกูจับปลาใส่
เอามันไปปล่อย พี่ มันหาบุกปุ้ยเหรอ
เอานี่ใส่
ว่าแม่นเด้คุณแม่มันไปต้นทางดากเจ้าหุ่นไหม
เห็น
แม่นอยู่
ออกมานี้
โอ้มึงเห็นห่วงป่าบ่ด้วยนั่น
เห็นนี่แม่หางมันแม่นี่แม่
มันบ่แม่นปลาสลิดเด้นั่น
ใส่หางมันอยู่ใส่พี่หางปลาดิ
พุ่นพุ่นอยื้อซื้อพุ่นเดินนาไปอีก
เออเดินนะเขาใส่เกียร์เดินนะหามใส่หามใส่เกียร์ถอย
มือเศร้าลงเมืองฮะนี่
เออ
นับไปอีก
นับอีก
อีกว่าหนึง
เอออีกว่าหนึ่ง
ปลานอนตุ่ม
กูต้มเลยมึงเนี่ยจี
นี่จี
อยู่นี่ล่ะลั่นก็ไปใส่ดอก เห็นวะเห็นวะ
บัว
เอาแต่งืดแต่ที่นี่ ปลาเสียตี
มันรอดงามขากูไปเหี่ยวเนาะ
จะมาตายนะกูว่านี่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 พอแล้วพอแล้วรวย
นี่ดิตัวนึง
พี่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 พูนพูนงามกระงามขามึงเลยแล้ว
โอ้
เนี่ย
นี่ดิตัวนึง
ใส่ เห็นปะได้ปะ พูนพูนขึ้นโน่นแล้วโอ้ยบ่ได้ขึ้นโน่นก็สิบ่ได้เนาะ
เห็นไป
เอา
มันไปไกลๆภูก่อนไหมจังเอา
พูนโบ้ยเสียงหางฟาดหำตีดังเปเลยว่าหั่นนี่
อืม
โอ้ นี่นี่นี่ลั่นตัวบางอย่างยกขากูนี่
เฮ้ย
นี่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 หาเหยียบเอาก็เลยตัวปาน
ปีกเลย ปีกเลย
นี่นี่นี่ใครไล่น้ำขากูไป
คือบ่งุ่มบ่
โอ้ยกูจะให้มึงเอา เออ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
นี่นี่นี่โน่นพูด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 มาไงไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเห็นปะพูดพูดพูด
เห็นเห็นเห็น
พูดมึงว่าตัวปลาได้นั่นมันแมวเด้ เอานำไปนำไป นำไป นำไป ไปใส่ละลั่นบ่นี่
แล้วนี่ละ
ไปใส่บ่นี่ สิอะไรขึ้นโน่นบ่ พูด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 เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ยพูดโอ้ยเรียบร้อย พี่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 บัวอยู่ โอ้ยขี่มาแล้วพี่น้องเอาส้นเสียไหมลั่นส่วนเอาโลด เอาเสียไหมส่วนเอาไหมเฮ้ยชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชึบ เอาไปใส่ละลั่น ไปใส่ละได้ปะ
นี่ละ
เว้ย มามาลงมาลงมาปลาเลี้ยไหลได้นี่ ปลาสลิดตัวใหญ่ครับพี่น้อง
บุญห้อย
แมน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 ปลาไหลปลาไหลแล้วมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆมันเน่า โอ้โหปลาไหลครับพี่น้องได้บ่ได้บ่โอ้ตีตมเอาแล้ว เอาแล้ว จับได้บ่จับได้บ่ เฮ้ยเอา เอา
ว่ามันดินแกน
แมนเอาโอ้ เอาไม่เห็นจ่อยพี่น้องเลยถ้าตีตม หาเหยียบเอารถเฟี้ยง
มันเหยียบใส่ดินแกนพอดี
เออ มันเน่าแล้ว
ว่ามันเหยียบใส่ดินแกนพอดี
แต่ว่าไหนใส่
ตรงนี้ถ่ายลูกไส้หน่อยเจ้าหุ่นมันช่วย
พี่น้อง หานี่หอดบักหอย
ตัวนี้ไป
โอ้ตรงนี้ปลาตัวนี้บุรุษสองโลเลยเนาะตัวนี้เนาะ
เพี้ย สองโลครึ่งพอดี
ไปแล้วอีพ่อ
เอา
อย่าให้มันเหี่ยออกจาก
เดี๋ยวรอสักครู่พี่รุ่นมาลุยต่อปลาไหล ครับ ปลาคอตัวนี้งามครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะมียังทิปตัวนี่
ว้ายบ่บ่เขาบานง่ายเล่นบ่ยางอ่อนเฮียขึ้นจะเขาเห็นบ่ แม่นบ่
ป่าแม่
สามปีแล้วเนาะ
ว่าสิว่ามีได้เป็นถังพุ่นตัวนี้ เอ้ย
ว่า
ได้เป็นถัง
นี่หมาครับ
โอ้
ที่ง่ายแต่ใหญ่
เออ
ตัวนี้ครับ
สามปีติ
ตัวนี้บรุษสองโลพี่น้องคำดูแล้วจอมันเหลี่ยมมันหรอ
มาอีกได้เป็นถังอยู่
แม่น
ว่าสิบ่มี มาเบิ่งปลาเฮาสิได้หลายปานใดพี่น้อง ล้างไส้นี่สิ
ล้างให้น้ำหมดแล้ว
มีแต่ตัวใหญ่ๆใส่สองถุงบ่ สิหนักโพด ใส่สองถุง พี่น้อง ตัวเดียวก็แจง
ไปเอาไปล้างมา
ไป ฮะ ไปทางไหนล่ะ
เอาตัวนี้น้ำแน่นี่
พี่มาให้พ่อให้พ่อพ่อมา พี่มาพี่มาโอ้ป่าป่าได้ไป
ตามมาล้าง สองถุงเลย ถุงละจักโลละนี่ หลายเติบอยู่ ถุงละสิบโลบ่
เนี่ยมาตั้มก็ยี่สิบโล
จำก็ยี่สิบโล
อันนี้ก็ยี่สิบนี่แหละอันนี้ก็ยี่สิบตั้มก็สิบนั่นเลย ปูนปลาไหล
เบิ่งปลานำกันพี่น้องโอ้ปลาไหล
ปลาไหลได้เหรอตัวนี้
เออ
ได้แล้วตัวหนึ่ง
ปลาตัว
ใหญ่คือกันกับสานั่นเลย
ถุงนี้ไงครับก็ตัวไง
ตรงเนี้ย
ยังปลาคอ
แม่นปลาคอ
ปลาคอก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ
คนก็มีแต่ผู้จับมีแต่ผู้ใหญ่ๆ
<laughs> ผู้จับก็หลายคัก
ปลา
คนนะ
ปลาคัดใส่อีหลีตัวนี้ไหม
ของแท้เนาะ
แม่น
โทษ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 
ขึ้นเบิ่งเอาขึ้นเบิ่งลุงรุ่นตัวใหญ่ๆนั่น
พ่อแพ้ทั้งละเอียดตัวนี้ไหม
พูน
เฮ้ยบ่แม่นธรรมดา
ปลาตัว
สองโลก็มีเด้บักใหญ่ๆสองโลก็มีเด้
มันนี่ตัวตัวเนาะ ปลาปีนี้ใหญ่เนาะ
ตัวเดียวพ่อหมอแจงหนึ่งวะ
โอ้ยสามหมอไปยืมยุบหมอวัดคนเดียวมาก
<laughs> กันสามตัว
แม่น
ใหญ่ครับเฮ้ย
หมานครับพี่น้องคุ้มค่าคุ้มราคาครับ อ่ะว่าได้เห็ดบุญเห็ดท่านครับพี่น้องหมานครับ อ่ะคลิปนี้ครับไว้ถ้ามีเซอร์เกิลครับคลิปหน้ามาใหม่เนาะพี่รุ่นเนาะ
แม่น
โชคดีความสุขอย่าเก็บอย่าขายอย่าจนครับร่ำรวยสุขทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อันนี้